อืม <coughs> สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึงที่ป่ายางนี่เนาะ ผม ชาวไทยภาคใต้นี่แหละชาวไทยมาเลย วันนี้เรามาหา <coughs> นี่ เรามาหาหินปลวก หินปลวกเออกดปลวกเออ ปลวกโพนี่ เรานี่อยากปลวกโพ มันยังร่อยที่สัตว์ขุดแต่ว่าเป็นหมูป่า ไม่ขุดเลยแปลว่ามันทูทูทู พวกแบบนี้มันเข้าตำรา ส่วนมากมันยัง หินปลวกกดปลวก มาลงเลย วันนี้นั่นนี่ก็มาคนเดียว โอเค เดี๋ยวทำพิธีขอกัน
ท่องโลกใหญ่ อย่างเดียวได้ หาใคร สักคน ไม่มี เรื่องเลวร้ายล้อหลอก ก็ตัวจนกูไม่กลัวสิ่งใด ที่ใจร้ายเพราะว่ามีเหตุผล ตอนกูโดนทำร้ายไม่เห็นว่ามีใครสนกัดฟันอดทนจนหัวใจกูต้านชาเรื่องราวหล่อหลอมจนกูกลายเป็นเหล็กหนา
แข็ง
รู้ฉันเป็นคนร้ายกาจเพราะกูโดนทำร้ายก่อนหมดความหมายก็ตีจากไม่ยอมหักไม่ยอมนอน มีเหตุผลทุกการกระทำแต่มีกี่คนที่พร้อมจะฟังที่กูไม่พูดไม่ใช่ไม่ชังพวกมันคงไม่ทำแบบนั้น
เปลือกนกอ่อนๆ <coughs> เปลือกใน ได้อยู่ เปลือกในยังปานนี้ เจอปานนี้นะแต่ว่ายังขดนะ นั้นเป็นหินไง มันเลยในเท เทเทมัน ทำนี่ครับมันนำแร่อะไรออก ขึ้นมาสร้างรัง นั่นนั่นนั่นแร่รังนั้น มันกลายเป็นหินได้ ฉะนั้นก็อยากว่าหินปลวก ลองกดเลยครับ
ไม่ใช่เทวดาสิบนิ้วพนมด้วยวาจาไม่เคยเบียดเบียนใครก็แค่มึงอย่ามาระรานครั้งเดียวเสี้ยววิที่ฉุนเฉียวเขี้ยวเล็บและเงาเงี้ยวพร้อมเลี้ยวเกี่ยวคอพวกใจหมา ฆ่าได้ก็อย่าแค้นช้ำได้ก็อย่าถอยร้อยพ่อพันแม่มึงอย่าทำแกล้งก็คิดน้อยรู้ดีว่าใครดีใครร้ายบุญคุณต้องทดแทน ไม่มีทางให้ย้อนคืนการกระทำไม่หวนกลับจงเตรียมตัวรอรับกรรมตัวคนเดียวไม่เคยหวั่นไหว
ใช่ไข่
แม้เพียงครู่เดียวเหนื่อยล้าซีดเสียวไม่นานก็หาย
ถึงตั้งใจ
ก็หายที่ใจร้ายเพราะว่ามีเหตุผล ตอนกูโดนทำร้ายไม่เห็นว่ามีใครสนกัดฟันอดทนจนหัวใจกูด้านชาเรื่องราวหล่อหลอมจนกูกลายเป็นเหล็กหนา
อ่อนนะ
จำเป็นต้องร้ายกาจเพราะกูโดนทำร้ายก่อนหมดความหมายก็ตีจาก
นี่มันพามา ทำรังมัน
เลยยอมหักไม่ยอมงอ
เป็นดิน ชนิดไล่ชนิดหมาก
มันมีเหตุผลทุกการกระทำแต่มีกี่คนที่พร้อมจะฟังที่กูไม่พูดไม่ใช่ไม่ช้ำพวกกันเขาไม่ทำแบบนั้น
มันเอาขึ้นมาทำรัง นี่นี่นี่ถ้าวันหนุ่ยๆกว่านี้เป็นดี ใจไม่ใจเอาดินบนบนมานี้นี่ มันทำรังมันเอาดินจากตรงตายลึกไปโดนลึกไหน เอาดินเหนียวเนาะเดี๋ยวดินเหนียว มูทูจนครบ ใส่ลูกมากนี่ ตัดก้อนเกียบ อะไรอะไรอะไร ไม่ได้เล่นอะไรมัน
ไว้เกินแต่ละวันที่เจอนานไหมเมื่อไรจะจบ ผู้คนมากมายมุ่งหมายสิ่งใดต้องการอะไรจากฉัน บางทำเป็นพูดจาดี ถึงที่ที่โลกใช้ ยิ่งพูดมันยิ่งได้ใจ ชิงดีชิง นับวันยิ่งมีน้อยลง คนจริงใจและซื่อตรง ไม่มีใครไม่มีในเพื่อนเกลอยิ่งเติบโตยิ่งเหนื่อยยิ่งลาไกลทุกข์ระทมไปทางใจสั่นจิตใจสับสาน เบื่อผู้คนสังคมลวงโลกเบื่อหญิงชายวุ่นวาย เบื่อผู้คนทำดีหวังผล เบื่อทุกคนที่ไม่จริงใจ ไม่ต้องแกล้งยิ้มแสงทำเป็นท้าทายทั้งที่ข้างในเกลียดกันแทบตายไม่ต้องมาสนใจไปไหนก็ไป คิดตัวฉันเป็นหน้ากาก
อืม
ใส่หน้ากากเข้าหากันรีบ
อืม
จนตามไม่ทันอย่าพลาละกันที่ใครกันที่มัน ผลประโยชน์ต้องโทษปองดองเอาไว้กันต้องเสแสร้งแสดงไปตาม
อืม มันแล้ว <laughs>
เจ้านายเอ๋ยฉันเลือดเย็น
เล่นมาแต่บดเนี่ย
คงไม่ใช่เพราะกรรมเวรเจ้าเอาเปรียบผู้น้อยทุกคนทุกทาง ด้วยปัญญาที่แรงงานสิทธิได้ไม่เข้าใจโดนเขาหลอกใช้ร่างไป
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไว้ก่อน
เบื่อผู้คนสังคมลวงโลกเบื่อหญิงชายวุ่นวาย เบื่อผู้คนทำดีหวังผล เบื่อทุกคนที่ไม่จริงใจ ไม่ต้องแกล้งยิ้มแสงทำเป็นท้าทายทั้งที่ข้างในเกลียดกันแทบตายไม่ต้องมาสนใจไปไหนก็ไป คิดซะว่าฉันเป็นหน้า
รัง เดี๋ยวมันนี้ตรงเล่กัน ในดินไก่ไก่เป็นสีแดงทั้ง เลย แตกแล้วก็ นัก ถ้าว่าจอมปลวกไม่ไหนนะ กลางคืนกลางคืนวันสิบห้ากรัม สิบสี่สิบห้ากรัม เรายังคนเห็นไฟ เดี๋ยวเรามาเกาะทีนี้
พอเป็นคนดีหัวใจดวงนี้ก็โดนทำร้าย พอเป็นตัวร้ายผู้คนมากมายบอกว่าฉันเลว ทุกทุกความทรงจำความรักฉันพังแหลกเหลว ที่บอกฉันเลว แล้วควรทำไงช่วยบอกฉันที เป็นคนดีก็โดนเขาทิ้ง เป็นคนเลวก็โดนเขาด่าให้เป็นอะไรก็ช่วยบอกมา หรือทำยังไงก็ไม่เข้าตา
โอ้ยแข็ง
ปล่อยฉันทำดีมาสิบปีก็ต้องแย่งเธอจากเขาอยู่ดีตัวเอกสมหวังแค่ในละครเจ็ดสีเรื่องจริงจะตายเธอต้องเป็นตัวร้ายอยู่ดีพอเป็นคนดีหัวใจดวงนี้ก็โดนทำร้าย พอเป็นตัวร้ายผู้คนมากมายบอกว่าฉันเลว
อืม
ทุกทุกความทรงจำความรักฉันพังแหลกเหล
นั่นไม่ได้แข็ง นั่นขยะ
วที่บอกฉันเลว แล้วควรทำไงช่วยบอกฉันที ทำดีแล้วได้อะไร
จะนี้อืม
ทำดีแล้วได้อะไรรักเธอแล้วได้อะไรสุดท้ายแล้วเธอก็ตาย
ไม่แข็งแข็งอะไรพวกนี้
ต้องเป็นคนเลวใช่ไหมอย่างที่ใครบอกไว้รับบทให้เป็นตัวร้าย
ไม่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 ใช่หิน
ต้องแย่งชิงเธอจากเขา ทั้งที่ใจรู้เธอนั้นเป็นของเราทำดีแค่ไหน
แต่ว่าหินเนาะ เราเราเอาจากนี้เราว่าหินมีหินเราว่าเป็นหิน
ก็กลายเป็นของเก่ารักที่เคยเป็นสีชมพู
เราขุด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  เห็นไหม เสียงมันดังไหมมั้ย
กลายเป็นสีเทาพอเป็นคนดีหัวใจดวงนี้ก็โดนทำร้าย
นี่ จะลองลอง นั่น
พอเป็นตัวร้ายผู้คนมากมายบอกว่าฉันเล
ในก้อนนี้ ไม่เหมือนเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เราเอาเราไปล้างเลย
ว
ล้างน้ำ
ทุกทุกความทรงจำความรักฉันพัง ฉันเลว
นานไม่เคยเข้าทางนี้เลยเขาเข้าได้
แล้วควรทำไงช่วยบอก
มันเป็นไข่เป็นฝาหมดแล้ว
ฉันที พอเป็นคนดี ใจนี้ก็โดนทำร้าย
โอเคลบลบ ลบไปหลัง หินเลยหินไหนไหนนะ
คนมากมายบอกว่าฉัน
ตรงนี้ยังเป็นรู
เล ว ความทรงจำ
ไม่ไม่ตัดมากุด
เลว ที่ฉัน
ก็ว่ายังตัดมากุดรอยตัดคุดเนาะ
แล้วควรทำไงช่วยบอก
ตัดคุดแล้วตัดทูไว้แบบนี้เนาะ
ฉันที
ไม่เนแต่ยัง ถึงเรื่องเลยนะ หลังเลย ดินยัง อืม แตกเลยตรงนี้เลยก็ สีแดงเหรอ อืม <coughs> โอเคโอเค งาม งามงามงาม หินปลวก กดปลวก ยังเซคอน เซคอนกันแล้วนี่เพิ่งได้ก็ดี นี่ก้อนแรก ก้อนแรกก้อนนี้ก้อนนี้แข็ง เดี๋ยวนี้ก้อนแรกกันผมเอามาถัก เอว นี่ก้อนที่สองที่ผมได้ กด มัน เป็นหินปลวก มันก่อนที่สาม อันนี้ได้ในบันเซ็ต มันก่อนที่สี่ อุปกรณ์นี้ ไป ตะวันตก